เปิดบ้านซอจียอนค่ะ เผยนาทีสุดช็อกถูกแฟนนอกใจ สาวเกาหลีอารมณ์ดี ซอจียอน lucky in game and lucky in love สุดๆค่ะ นอกจากว่างานจะแน่นแล้วในเรื่องความรักกับหนุ่มขาแดนฮันเดอะสตาร์พร้อมกับอัปเดตในเรื่องความรักแบบจัดเต็มผ่านทางรายการโต๊ะหนุ่มแหม่มค่ะ ถามถึงความสัมพันธ์กับฮั่นตอนนี้กี่ปีแล้ว จียอนบอกว่าตอนนี้สี่ปีแล้วค่ะ เข้าปีที่ห้า วางแผนในเรื่องแต่งงานกันไว้ จียอนบอกว่าอันนี้คือยังไม่ได้วาง แต่ว่ามีการคุยกันแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้ขอแบบว่าจะแต่งงานปีไหนเดือนไหน แค่คุยเกริ่นๆเอาไว้ ทั้งสองครอบครัวมีถามเรื่องอยากให้มีทายาทกันบ้างไหม จริงๆเนี่ยฝั่งพี่ฮั่นไม่เท่าไร แต่ฝั่งหนูมีบ้าง เคยพูดว่าต้องมีแล้ว เพราะว่าอายุหนูก็ไม่ได้เด็กๆ แล้วแม่หนูก็แบบว่าโอเพนมากเลย บอกว่ามีก่อนได้นะไม่ติด เรื่องนี้ก็คุยกับพี่ฮั่นบ้าง เราว่าจะยังอยากเลี้ยงตัวเองให้ดีก่อนอยู่กันสองคนก็ไม่ได้เหงา ตอนนี้มีน้องหมา พร้อมกันนี้จียอนเปิดใจเล่าถึงเรื่องนี้ในรายการมารีฝากไว้ให้คิดว่าเป็นคนที่รักแรกเกลียดแรง แต่ไม่ได้ร้าย จะไม่ร้ายกับใครทั้งนั้น แต่หน้าออกชัดมาก ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบใครจริงๆก็พยายามไม่อยู่ที่เดียวกัน จากนั้นจียอนก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเธอเองนั้นมีแฟนมาแล้วสามคนค่ะ รักเองก็เกลียดแรงทั้งสามคน ถ้าเลิกกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้ จากนั้นจียอนก็เล่าเหตุการณ์ที่จับได้ว่าแฟนเนี่ยนอกใจคาตา ให้ได้ฟังเลยผ่านทางรายการ เลิกไว เขาบอกว่าเขาเลิกแล้ว และภูมิแพ้เนี่ยขึ้นเลยกลับบ้าน เราก็ติดต่อเขาไม่ได้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ใจก็ห่วงว่าภูมิแพ้จะขึ้นหนักไหม พอทำงานเสร็จก็ดีใจเลยไปหา แต่ก็มีความสุขนะ มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยหายตัวไปติดต่อไม่ได้ ไปถึงที่คอนโดก็ไปดูที่ใต้ดิน เพื่อหาว่ารถเขาอยู่ไหม แล้วก็เจอ แต่เราดันไม่รู้ว่าเขาอยู่ห้องไหน ชั้นไหน แล้วก็เจอรปภเขาก็พาไป กว่าจะเดินไปถึงห้องรู้สึกไม่ดีมากๆ สังหรณ์ตั้งแต่ขับรถว่าเขาต้องอยู่กับผู้หญิงแน่ๆ พอเข้าห้องได้เพราะว่าเขาฝากคีย์การ์ดไว้ที่เรา ตอนที่เดินไปถึงก็คือเดินย่องเข้าไปให้เบาที่สุด เพราะใส่ส้นสูงไม่ให้เขาได้ยินเสียง เปิดประตูให้เบา เปิดไปเจอกระเป๋า รองเท้าผู้หญิงข้างในเนี่ยมืดมาก สุดท้ายก็กลับออกมา พอไปถึงบ้านก็นั่งคิดว่าน่าจะเข้าไปทุบทั้งสองคนเลยพร้อมกันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวนั้นเปิดเผยได้ฟังผ่านทางรายการของสาวมารีนั่นเองนะคะ